เพิ่งกลับจากบาหลีนะคะ อยากให้ช่วยแชร์ให้ถึงทางไทยไลออนแอร์หน่อยนะคะ ก็คือว่าวันนี้เนาะนั่งเครื่องกลับจากบาหลีมาที่กรุงเทพทีนี้ตอนที่เครื่องใกล้จะลงอะค่ะ ก็เห็นที่นั่งข้างหน้าค่ะเยื้องๆกันมีควันออกมาแล้วก็มีกลิ่น ตอนแรกเราก็ไม่คิดหรอกว่าจะมีใครสูบบุหรี่ไฟฟ้า ทีนี้ก็คิดว่าใครมาพ่นอะไรหรือเปล่าสักพักมองไปเห็นอ้าวบุหรี่ไฟฟ้าจริงๆ คือเขาสูบปื้ดเดียวอะแหละทีเนี้ยเราอะก็เลยหันหน้าไปมองหน้าพ่อประมาณว่าได้เหรอ แล้วพ่อเราก็พอดีแอร์เดินผ่านพอดี พอดีแอร์เดินผ่านพอดี พ่อเราก็เลยทำสัญญาณให้แอร์เนาะทีนี้แอร์ก็ถามว่ามีอะไรเราก็เลยบอกว่าพอดีเขาสูบบุหรี่ไฟฟ้าแอร์เขาก็เลยเดินไปตามหัวหน้าลูกเรือมา สิ่งที่หัวหน้าลูกเรือทำนะคะ คือข้างหน้าค่ะเขามาพร้อมกัน5คน3คนขวา3คนที่อยู่ขวามือค่ะ อยู่ข้างหน้าเราแล้วก็คนที่เราเห็นว่าสูบเนี่ยอยู่เยื้องๆไปแต่ก็คือแถวหน้าเรา หัวหน้าลูกเรือถามว่าผู้โดยสารสูบบุหรี่เหรอครับ เขาบอกว่าไม่ใช่ไหมล่ะคะใครจะยอมรับ เพราะว่ามันผิดกฎทีนี้3คนข้างเขาก็ได้ไปถามเพื่อนเพื่อนของผู้ชายคนเนี้ยว่า เห็นสูบเหรอ เขาก็ตอบว่าไม่ ซึ่งเขาอาจจะไม่เห็นจริง หรือเขาอาจจะช่วยปกป้องเพราะเขามาด้วยกันเนาะ ทีนี้เขาถามว่าแล้วใครเห็น เราก็เลยยกมือว่าเราเห็น แล้วแฟนเขาที่คือผู้โดยสารคนนั้นนะคะ เป็นต่างชาติ แฟนเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้สูบค่ะ แค่เอาขึ้นมาเฉยๆสงสัยมีกลิ่น แล้วแอร์ก็ถามเราว่า เราเห็นเหรอเราบอกเราเห็นแล้วได้กลิ่น แอร์ก็ถามเราว่าแล้วได้กลิ่นยังไงเอามาซักไซเราเสร็จปุ๊บแอร์ก็เลยบอกว่าเราก็ไม่อยากจะมีเรื่องใช่ไหมเพราะเขามากัน5คนเราก็เลยบอกว่าไม่ได้อยากจะมีเรื่องนะคะ แต่พอดีเห็นก็เลยงงว่าสูบได้เหรอแอร์ก็เลยบอกว่าพอดีผมอ่ะก็ ผมก็ไม่ได้เห็นกับตา แล้วก็มีผู้โดยสารนะเห็นแค่คนเดียวเพราะฉะนั้นก็จะไม่เอาเรื่องอะไร เสร็จแอร์ก็เดินไปทิ้งระเบิดให้กูนะคะ แล้วผู้ชายคนนั้นก็หันมามองหน้ากูมาจ้องหน้ากูอะมึง คือแกฉันเป็นทันตแพทย์ที่สายตาดีทุกคนก็รู้ใช่ไหมทั้งกลิ่นทั้งตา ฉันจะโกหกทำเพื่ออะไร ฉันจะได้อะไร อย่างเงี้ยทีหลังฉันจะไม่บอกปล่อยให้ไฟไหม้เครื่องเลย